สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่หมอจะไปทำหัวข้อจักรวาลกำลังจะ guideline คุณนะคะให้ไปในทางไหนนะคะ คือทางเลือกของชีวิตของคนเราเนี่ยนะคะมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะเลือกนะคะตามความชอบของเราใช่ไหมคะตามความสามารถของเรานะคะ ตามความถนัดของเราแล้วก็บางคนก็เลือกตาม inner voice นะคะคือเสียงภายในของเรานะคะ เสียงภายในของเราจะเกิดขึ้นนะคะตอนที่จิตเราเนี่ย ว่างนะคะ ไม่มีความคิดใดๆนะคะ มามา guideline นะคะอย่างเช่นสมมติว่าเราจะคิดเรื่องงานนะคะพรุ่งนี้งานตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะ job นี้โปรเจกต์นี้เราจะผ่านไหมอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะ guideline เราอันนี้ค่ะความความคิด guideline เรานะคะ แต่ถ้าเราทำจิตว่างๆนะคะ inner นะคะภายใน หรือเราเรียกว่าตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของเรานะคะที่อยู่ภายในนะคะ เขาจะ guideline เราค่ะและ inner voice เนี่ยนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะ guideline อะไรนะคะส่วนใหญ่นะคะมันจะเป็นไปในทิศทางที่เหมาะกับคุณนะคะ วันนี้เราเลยจะมาทำจิตให้ว่างๆนะคะแล้วก็เลือกไพ่กันว่าจักรวาลพลังงานที่เหนือกว่าเราเนี่ยนะคะอยากจะ guideline เราให้เราทำอะไรนะคะไปทางทิศทางไหนกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออนุญาตนะคะเลือก เลือกกองก่อนนะคะ เลือกกองให้เพื่อนๆก่อนนะคะ เป็นกองหนึ่ง กองสองและกองสามนะคะ The World นะคะ Six of Wands หกไม้นะคะแล้วก็ The Emperor นะคะ ให้ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาละค่ะกองหนึ่ง The World นะคะ กองสองหกไม้นะคะ หกไม้แห่งชัยชนะนะคะแล้วกองสาม The Emperor นะคะ เพื่อนๆเลือกได้ไหมคะ กองหนึ่ง The World นะคะกองสองหกไม้แห่งชัยชนะนะคะ แล้วก็กองสาม The Emperor นะคะ The Emperor หนึ่ง สองและสาม นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็คพลังงานกันนะคะแม่หมอขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเลือกไพ่นะคะประจำกองกันนะคะ ขออนุญาตนะคะพลังงานอันสูงสุดนะคะ ขอได้โปรด guideline นะคะให้เพื่อนๆชาวกองหนึ่งกองสองและกองสามนะคะ เพื่อที่จะ เป็น guideline ให้กับชีวิตนะคะ ว่าเราทำในทางที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ และเราควรที่จะทำไปในทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกองหนึ่งก่อนนะคะ World โลกทั้งใบ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะคะกำลังโยนหมวกขึ้นไปนะคะ เป็นพลังงาน แห่ง ความสุขนะคะ โลกนี้ยังมีพลังงานอะไรดีๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่รายล้อมเพื่อนๆอยู่นะคะ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้สัมผัสนะคะ หรือว่ามองข้ามไปนั่นเองนะคะ เพื่อนๆได้นะคะ King of Cups นะคะ Two of Wands และก็ Wheel of Fortune นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตาของเพื่อนๆนะคะกำลังจะพาเพื่อนๆไปสู่อีกมิติหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เลือกกองหนึ่งนะคะ The World นะคะ แล้วสนใจกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ พลังงานแห่งจักรวาลนะคะ พลังงานอันบริสุทธิ์ หรือไม่ก็ inner voice นะคะ ตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของเรานะคะ เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ศึกษาต่อนะคะ แบบ deep เลยนะคะ แบบลึก inside เข้าไปเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆจะแตกฉานนะคะ ทางด้านนี้มากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะช่วยผู้คนช่วยเพื่อนๆช่วยคนรอบตัวของเพื่อนๆนะคะ ให้ดึงศักยภาพตัวตนอีกตัวตนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ข้างในเพื่อนๆนะคะ ออกมาเพื่ออะไรคะ เพราะว่าเขานะคะ มีความสามารถที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆจะมีกำลังใจ เพื่อนๆจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ ใช้ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่นะคะ มีบางอย่าง ที่เป็น guideline ของเพื่อนๆอยู่ อย่างเช่นลางสังหรณ์อย่างเช่น เอ่ออยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเราจะต้องทำทางนี้ เราจะต้องทำแบบนี้ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อนๆก็ว่าเพ้อเจ้อแล้วแม่หมอนี่ <laughs> ลองดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะบอกว่า อ้าว มันมีอยู่จริงนี่หว่านะคะ เพื่อนๆสามารถช่วยคนอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองศึกษาดูนะคะ และเมื่อศึกษาแล้วถ้ามันไม่ใช่ เราคอยบอกว่า เออ เราไม่โอเคกับเส้นทางนี้นะคะ แต่อย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะ อย่าเพิ่งปฏิเสธ เราไปกองสองกันก่อนดีกว่านะคะ กองสองนะคะ หกไม้แห่งชัยชนะนะคะ เออ นะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆได้นะคะ Eight of Swords นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็ The Hermit นะคะ นะคะ เอาล่ะนะคะ จักรวาลจะ guideline เพื่อนๆไปในทางไหนนะคะ ไม่พ้นสายนี้จริงๆนะคะเพื่อนๆ องค์ความรู้ใดๆนะคะ ที่เพื่อนๆเคยเล่าเรียนมานะคะ ในอดีตชาติหรือชาติภพนี้ก็ตามนะคะ บุญกุศลใดๆที่เพื่อนๆเคยสะสมไว้นะคะ เราเรียกว่าพลังงานอันบริสุทธิ์บุญกุศลนะคะ และความรู้นะคะ ในทางจิตวิญญาณนะคะ ชาวกองสองนะคะ หรือว่าคุรุภายในของเพื่อนๆนะคะ กำลังจะแสดงตัวตนออกมาแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ต้องการเป็นผู้นำนะคะ ให้ใช้ความรู้นี้นะคะ ความรู้ไหนอะฉันยังไม่มีเลยนะคะ <laughs> ไปศึกษาดูนะคะ การค้นพบตัวเองนะคะ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันซ่อนอยู่ในตัวเรานะคะ มันคือความสามารถพิเศษนะคะ คือญาณหยั่งรู้ คือพลังงานจักรวาล พลังงานอันบริสุทธิ์ พลังงานที่มันมากกว่า มนุษย์ มากกว่าความสามารถของมนุษย์ทั่วๆไปอะนะคะ เพื่อนๆจะใช้ศักยภาพตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะ นำชัยชนะมาสู่ตัวเองนะคะ และครอบครัวนะคะ นำความรู้ที่เพื่อนๆได้มานะคะ เหมือนเพื่อนๆแตกฉานแล้วเพื่อนๆก็มาสานต่ออีกทีหนึ่งนะคะ มาสอนผู้คนนะคะ ให้เขาได้รับรู้ถึงแสงสว่างนะคะ บางทีคนเรานะคะ ตอนที่มันมีปัญหามากๆนะคะ เจอปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นนะคะ มันจะหาทางออกไม่ได้นะคะ เราจะหาทางออกไม่ได้ เราจะมืดแปดด้านนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมี มีบางอย่างที่ลึกๆในใจนะคะ มีบางอย่างหรือว่าตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของเพื่อนๆนะคะ แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะปลุกเขาขึ้นมาได้ เพื่อนๆจะหาทางออกให้กับชีวิตได้อย่างง่ายมากเลยนะคะ ก็ที่ แม่หมออยากจะสื่อนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ The Emperor โอ้โห นะคะ ห้องนี้มีเสียงแปลกๆอยู่ตลอดเวลานะคะ จักรวาลกำลังจะ guideline คุณไปในทางไหนนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกองสามกันนะคะ กองสามคือ The Emperor นะคะ เพื่อนๆ ก่อนที่เขาจะเป็น The Emperor ได้นะคะ เขาต้องฝ่าฟันอุปสรรค นานับประการมาเลยนะคะ อันนี้เราพูดถึงสมัยก่อนนะคะ และนะคะไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ คือ กว่าที่องค์คุรุของเพื่อนๆจะเปิดนะคะ กว่าที่เพื่อนๆจะเจอตัวตนที่แท้จริง เพื่อนๆจะต้องเจอความผิดหวังมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะดันศักยภาพนะคะ ค้นหาสิ่งที่มันทำให้เรานะคะ หลุดพ้นจากปัญหาทั้งหลาย หลุดพ้นจากความเศร้าเสียใจนะคะ หลุดพ้นจาก อืม ความผิดหวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิดหวังเรื่องชีวิต ผิดหวังเรื่องเพื่อน ผิดหวังเรื่องการงาน ผิดหวังทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ จะทำให้เพื่อนๆค้นหา อีกทางหนึ่งนะคะ สำหรับเยียวยารักษาจิตใจนะคะ และเมื่อเพื่อนๆนะคะ ค้นพบเส้นทางนั้น ไม่ใช่แค่เยียวยารักษาจิตใจเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะตื่นรู้นะคะ จะถึงขั้นตื่นรู้และเข้าใจชีวิตมนุษย์ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เข้าใจตัวเราเองนะคะ จะเข้าใจชีวิตมนุษย์เลยนะคะ แล้วเมื่อตอนนั้นมาถึงนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันเป็นแสงสว่างนะคะ ฉุดหลายๆคนนะคะ ให้ช่วยกัน ช่วยให้เขาออกจากปัญหาได้นะคะ เพื่อนๆทำได้นะคะ ชาวกองสาม เพราะว่าพลังงานแรงรุนแรงมากนะคะ เพื่อนๆมี พลังงาน มีพระเจ้าอยู่ในตัวนะคะ มีพลังงานอันบริสุทธิ์ และตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของเพื่อนๆนะคะ ปลุกขึ้นมาค่ะ ปลุกขึ้นมาค่ะ สิ่งใดที่เพื่อนๆปรารถนานะคะ สิ่งนั้นเพื่อนๆสามารถดึงดูดมาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ แต่ต้องฝึกฝนนิดนึงนะคะ ต้องฝึกฝนนิดนึง ฝึกฝนให้ถูกทางด้วยนะคะ ทั้งสามกองเวลาเราดูพลังงานอันลึกลับนะคะ จะขึ้นมาดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ว่าเส้นทางอ่ะ มัน มันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แม่หมอก็ขอให้ทุกคนนะคะ พบกับเส้นทางของตัวเองนะคะ หรือว่าองค์กูรูของตัวเองนะคะ ตัวตนภายในหรือว่าพระเจ้าของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะชี้นำเพื่อนๆนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ถ้าใครเจอความทุกข์อยู่นะคะ นั่งสมาธินิดนึงนะคะ นั่งสมาธินะคะ สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ แล้วก็ปล่อยจิตให้ว่างๆนะคะ ไม่นึกถึงสิ่งอื่นใดนะคะ มันอาจจะทำยากตอนแรกๆนะคะ เพราะว่าเราฝึกนะคะ แต่ เมื่อเราฝึกไปแล้วประมาณสัก สามสี่ วันนะคะ เราจะทำได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะปล่อย จิตของเราเนี่ยให้ว่างนะคะ เมื่อจิตเราว่างนะคะ และอยู่ในสมาธินะคะ เพื่อนๆจะค้นพบอะไรบางอย่างนะคะ ทางออกหรือว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเองนะคะ เร็วๆนะ อย่าลืมกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ อยากดูคลิปยาวๆต้องกดติดตามเยอะๆนะคะ